ไปทางไหนเนาะพี่ข่าวเฮานี่ ไอ้คราวไอ้คราวนี่ เว้ยผ่าเข้ามาคาดเอว ไปไหนวันนี้เนี่ยหาแนวมาให้มือเมียเปื้อนมืออีกแล้วบ่เอาหน่อไม้เด้อคุณพี่เด้อมาแกงหน่อยเด้อ เอาหน่อไม้มาแกงหน่อย <laughs> ไอ้ข้าวไว้ไว้ ปาด
มือนั้นหางหนึ่ง
ปื
มือนั้นหางยังซ้ำนี่ล่ะ
ด โอ้ งานเข้าได้แกงโอ้ขอบคุณขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากเลยไปยกไปเดี๋ยวน้องไปทำให้อันหยังนั่นต้นอันหยังน่ะ
ยกก็ยกไปเดี๋ยวนี่ไปปลูกนี่ผักปังนี่
อ๋อผักปังไปเลยค่ะ เอาใหม่เมื่อนี้ค่ะ จะแบ่งออกเป็นสองส่วนได้พี่น้อง ส่วนส่วนนี่ ที่กำลังตัดอยู่นี่ค่ะ จะย่ำเป็นหน่อไม้ดองเฮ็ดหน่อไม้ส้มไว้กินค่ะทุกคน หน่อไม้ส้มเอาไว้ทำยำหน่อตำหน่อไม้หน่อยำหน่อ หรือไปแกงใส่ปลาส้มเออปลาเล็กปลาน้อยหอยซิ่วเฮา หาง ส่วนหางข้างบนหน่อข้างบนนี่ เอาแกงมื้อนี้แหละค่ะ คือจะกินแกง แกงใส่ผักขะแยงนาเฮาเนาะพี่น้อง คือสิแซ่บ แกงใส่ผักขะแยงนาแต่อยู่นี่นะปลูกผักอีแหย่ไว้ผักอีแหย่ก็คือผักขะแยงนี่แหละค่ะบ้านเฮา ที่นี่เขาเอิ้นผักอีแหย่มันก็เลยติดปากว่าอีแหย่อีแหย่ค่ะ จ้ะ หาก ป้องเขาเรียกป้อง ช่วงว่างระหว่าง มันสิเป็นลำต้นนี่ค่ะตรงนี้มันสิอ่อนค่ะ มันจะอ่อนเฮาก็เอาไปกินก่อนโอ้ ถ้ามันเป็นลำนี่เนาะพี่น้องเบิ่งดูนี่ โอ้ย เป็นลำนี่ก็ตัดยากลำบากละค่ะมันลำใหญ่โพด ออกยากอยู่จักหน่อยค่ะมันลำใหญ่โพด หน่อใหญ่ด้วย ปกติ ส่วนพวกนี้เฮาก็เศษมันนี่จ้ะ ที่เหลือเฮาก็จะไป ถึงโค่นต้นไม้เฮาที่เฮาปลูกไว้ ให้มันเป็นปุ๋ยค่ะ ปุ๋ยดีชะงัดค่ะ อือหือมันเหนียว มันก็คือหน่อไม้ไผ่เลี้ยงค่ะ หน่อไม้ไผ่เลี้ยงนี่ควักแป๊บเดียวนี่ หน่อไม้ไผ่เลี้ยงควักแป๊บเดียว ปอก เปลือกเพื่อน ลอกเสื้อผ้า อืมไป ไปล้างยำ อ่อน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  เรียบร้อยจ้า